สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ สุขสันต์วันปีใหม่ไทยนะครับ ทุกสิ่งได้ดังใจหวัง กายใจพลังทุกสิ่งนั้นสมใจเอ่ยนะครับ ขอบคุณสมาชิกเพื่อนทุกท่านนะครับ ที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้พี่วุฒิ story นะครับ นำเสนอแนวทางเลขเด็ดเลขดังเลขปังตามกระแสนะครับ วันนี้วันหยุดพักผ่อนโค้งสุดท้ายครับ วันนี้ให้ 3 ตัวครับ 2 ตัวนะครับ ตัดให้ 4 หางตรงๆ นะครับ โค้งสุดท้าย ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาโดยตลอด ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะครับ ตามต่อเลยนะครับ 958 ครับ 729 298 682 ตัด 2 ตัวนะครับ เบิ้ล 88 นะครับ เพื่อนสมาชิกวันนี้ไปเที่ยวไหนกันเอ่ยครับ พักผ่อนให้สบายนะครับ วันนี้โค้งสุดท้าย ชุดงบน้อยรัฐบาล จุดพักผ่อนวันสงกรานต์นะครับ ที่บ้านก็มีดอกคูณนะครับ สวยๆ สวยๆ มากเลยครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่วุฒิมาโดยตลอดนะครับ วันนี้โค้งสุดท้ายงบน้อยนะครับ 3 ตัว เน้นๆ 4 หาง 958 729 298 682 ตัด 2 ตัวนะครับ 58 29 แล้วก็ 8 แล้วก็เบิ้ล 88 นะครับ มีชุดหนึ่งที่มาแรง 147 กับ 257 ได้ดังมากครับ อั้นหมดแล้ว แต่ก็ลงไปแล้วคลิปแรกนะครับ ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ วันนี้ลงคลิปโค้งสุดท้ายครับ สุขสันต์วันปีใหม่ไทยนะครับ วันนี้วันที่ 15 729 นี่ก็ดังมากเลยครับ 257 เนี่ยอั้นหมดเลย ซื้อได้ก็ซื้อนะครับ 927 147 วันเกิดกองสลากครับ 147 ปี ครบรอบ 38 ปี รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ควรเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้น ตามนี้นะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาโดยตลอดครับ ในWUT story นะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ ตามต่อคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณสวัสดีครับ